เอ้าจะจวบทำไมเอานี่เนี่ย
ตั้งแล้ว
เอ้าโอ้ไม่ใช่เขาใช้เครื่องนี่นี่
เขาเขามันมีปัญหาเรื่องของเสียงเมื่อเช้านี่แหละเมื่อเช้ามีเครื่องมีปัญหาเครื่องเสียงพอพูดแล้วหายพูดแล้วหาย
อันนี้ยิ่งจะจะหายเลยเพราะมันเป็นเครื่องเสียงในห้อง
ไม่เห็น
ไม่ไม่ถามผมก่อนเลย
หลายเครื่องเห็นนะท่านเรียกมา มันได้มันพอมันพอได้
มันเป็นไงอันนี้เอามาจากไปถึงนครห้าเราใช่ไหม
หืม
ไปไปไปถึงนครห้าไหม
อันนี้มันเป็นกำไมหรือเป็นอะไรไม่ถามตาชาติมาเช้าตาชาติมาดูไหม
หายแล้วเขาเปลี่ยนแจ็คได้ผมก็ยังไม่ดังผมเขาเปลี่ยนมาตัวที่หนึ่งพอเสียบไปก็พูดพูดแล้วก็หายอ้าวเขาเอาแจ็คมาเสียบใหม่พูดพูดแล้วก็หาย ผมบอกงั้นผมใช้เสียงเองดีกว่า
ยัดผมไม่โต๊ะนะครับ
ยิ่งอันนี้ยิ่งหายเลยเพราะวัดมันต่ำยิ่งเปิดยิ่งแตกเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องเสียงกลางแจ้ง
ครับ
ฝนตกไอ้ไอ้ลูกเสือได้ช่วยขน
วิ่งตรง
ไม่ไอ้ฝนตกไม่กลัวแต่ว่ามันเปิดแต่มันมันก็จะว่าไม่ดังแล้วก็จะว่าเสียงมันหายก็จะเร่งจะแตกคักกว่าเดิมพังอีกเดี๋ยวมันไม่ใช่เครื่องเสียงกลางแจ้ง
เอาไง
ไม่รู้อะถ้าเสียก็ครูวิทยารับผิดชอบ
ครับแล้วซื้อใหม่ ผมบอกพ้องแดง